สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเลื่อยไร้สายนะครับ ยี่ห้อ makita รุ่น duc 252z นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดโซ่อยู่ที่ 10 นิ้วกำลังนะครับอยู่ที่ 36 โวลต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ 18 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีบาร์กับโซ่นะครับของ makita นะครับ ขนาด 10 นิ้วให้นะครับ กาดบังใบ 1 กาดไอตัวบังใบโซ่นะครับ 1 อัน อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ใบคู่มือการใช้งานใบประกันสินค้านะครับ เดี๋ยวเราหมุนรอบๆเครื่องให้ดูก่อน ผมจะบอกรายละเอียดของเครื่องให้ดูรายละเอียดของเครื่อง นี่นะครับรายละเอียดของเครื่องนะครับ 36 โวลต์ ความยาวโซ่นะครับอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ หรือว่า 250 มิลนั่นเอง ผมบอกวิธีการใช้งานก่อน ตัวนี้นะครับจะเป็น safety เดี๋ยววางก่อนเนี่ย ตัวนี้เป็น safety นะครับ เราต้องดันเข้ามานะครับ เวลาใช้งานนะครับ ถ้าไม่ดันใช้มา มันก็จะบาร์ก็จะไม่ติดนะครับ จะเป็น safety แบบ 2 ชั้นนะครับ ถ้าดันออกก็คือเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ต้องกดตัวนี้ก่อนแล้วถึงจะกดนี้ได้นะครับ ถ้าไม่กดก็กดไม่ได้นะครับ ถ้าไม่กด safety นะครับ ก็กดไม่ได้ เดี๋ยวหมุนรอบๆเครื่องดูหน่อย ไม่ได้ด้านตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ ต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้โซ่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับนะตัวนี้เป็นตัวตั้งบาร์โซ่นะครับ ความตึงหย่อน โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเสียบใช้งานกับเอาแบตเตอรี่มาลองกับเครื่องนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองก่อน ตอนนี้เราเป็น safety อยู่นะครับ เราลองกดดู มันจะไม่ติดนะครับ เพราะว่ามี safety อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะดันตัวนี้เข้ามานะครับ ดัน safety เข้ามา แล้วกด เวลาปล่อยปุ๊บก็จะหยุดทันทีเลยนะครับ นะครับ มีความปลอดภัยมากๆ โอเค เวลาเลิกใช้งานเราก็ดัน safety เข้าไปนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ